สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ เอ เจ Game นะครับกับ Speed Drifter อี พี ที่สิบ เดี๋ยว ผมต้องรีบเล่นแล้วเพราะว่า ทดลองใช้มันอีกประมาณ เก้าชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่า มันเลยต้องหารถที่ผมถนัดมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ผมเอารถไฟมาเลย ไม่ใช่รถไฟนั่นนะรถที่มันเป็นไฟไหม้อะ เอ้ยลืมบอกคลิป อี พี ที่เก้าผมลืมบอกจบคลิปนะเพราะว่าเออทุบหมอน แล้วหมอนไปชนมือถือมือถือก็เลยดับ ก็เลยกลายเป็นจบคลิปไปเลย เกือบไม่ทัน แบบกูดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยแซงทีหลัง เออแซงหนึ่ง แซงสอง ยังไม่ได้ใช้บูทเลยเลยแต่แค่ใช้สปีดเอ้ยแค่ ใช้นั้นอะ อ้าวเขาแซงผมคืนอะ สี่บิว โอ้ยชนโอ้ยใหญ่ฉลาม no ดิฟเกิน แซง อ๋อเด้อผมยิ่งลงแรงอยู่ อย่าอย่าหันไปมองเขาดิยิ่งหันไปมองยิ่งเสียสติเสียสมาธิ โอ้โหเขาโหดมากเลยนะตายที่แล้วนะผมเพิ่มดาวนะผมได้รถ เขาโหดมากอ่ะ เขาล้างแค้นอ่ะ ชนบ่อยเกิน ด่านง่ายแต่ก็ถือว่ายาก ขอแว้นหน่อยเถอะอืม ไอ้นี่จะชนผมอย่างเดียวเลยเนี่ยเขามีอะไรอยาก ดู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  ที่หนึ่งก็ขับชิวจังเลย เอ้ยดิฟเกิน เขาเขาเอาเรื่องนะ ไอ้หน้าเออเอาเรื่องนะ อันดับสองหน้ามันเออจริง ชนเข้าไป สับได้ไป ดิฟ อืม โอ้ผมแพ้แล้วอะ อ้าวอะไรเนี่ยอ้าว ไอ โอ้ยลวน ได้สี่เลย สมนายนะ <laughs> ได้ที่ห้า สรุปได้แต่ผมไม่ได้ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตามให้ผมด้วยนะ